สวัสดีครับ อี พี นี้เราพามาอัปเดตแหล่งของเล่นย่านยอดฮิตอย่างชินจูกุและอิเคบุคุโระ โดยตึกที่เราจะพาไปนะครับจะเป็นตึกที่มัดรวมอีเวนต์ pop-up shop ต่างๆ หลายงานเนี่ยไว้ในตึกเดียวเลยครับ และยังเป็นตึกที่มีร้านของเล่นใหญ่ถึงสองร้านเลยทีเดียว และอีกหนึ่งจุดที่ผมจะพาไปก็คือย่านอิเคบุคุโระครับ ที่นี่เนี่ยจะมีร้านดังอย่างอนิเมะที่ว่ากันว่าเป็นสาขาใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และมักจะเป็นสถานที่ในการจัดนิทรรศการเรื่องยอดฮิตตลอดทั้งปีครับ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ทำให้ผมต้องมาที่นี่วันนี้ นั่นก็คือหุ่นขนาดเท่าตัวจริงน้องคิตากาวะหนึ่งทับหนึ่งที่จัดแสดงโชว์แค่ช่วงนี้เท่านั้น จะเจออะไรใน อี พี นี้กันบ้าง ไปชมกัน เริ่มต้นผมพามาชมภาพสวยๆของปกดราก้อนบอลทางเดินที่สถานีชินจูกุครับตั้งแต่เล่มหนึ่งถึงสิบสองเลย แต่ความพิเศษก็คือทุกเล่มจะมีภาพวาดใหม่ของอาจารย์ชื่อดังในเครือจัมป์มาวาดภาพปกดราก้อนบอลครับ ภาพที่ผมชอบมากก็คืออาจารย์เคนทาโร่เนี่ยมาวาดหมายเลขสิบแปดและโกคูในภาพของอาจารย์ไทเตะคุโบะที่วาดบีเทพมอนะครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีเช้าวันหนึ่งที่โตเกียวนะ พบกับ Toysgotravel ในญี่ปุ่นหน้าร้อนกันอีกแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับ โปรแกรมก็คือจะตั้งใจไปสองที่แรกก็คือตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ย่านชินจูกุ ก็คือเพิ่งขึ้นจาก เจ อาร์ สถานีมาเลย ก็กำลังจะเดินไปตึกชินจูกุมารุอิแอนเน็กก็คือมันจะเป็นตึกที่เขารวมร้านรวม shop ที่เขาแบบชอบจัดงานอีเวนต์อนิเมะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านของเล่นชื่อดังอย่างซุรุกายะกับราชินแบงด้วย ก็เลยกำลังจะเดินไป เพราะวันนี้จะพาสำรวจย่านของเล่นที่ชินจูกุกันสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายๆถึงเย็นๆนะครับ ก็คือจะไปที่อิเคบุคุโระอืมก็คือจะพาไปสำรวจย่านของเล่นที่อิเคบุคุโระเพิ่ม แต่หลักๆคือใจใจจริงๆอ่ะตั้งใจจะไปหา figure ขนาดหนึ่งทับหนึ่งน้องคิตากาวะมารินก็คือเขาอ่ะเอามาโชว์ที่โซนแอร์คอร์สของตึกอนิเมะที่อิเคเนื่องจากว่าเป็นการเหมือนฉลอง การฉายอนิเมะ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ครับเขาก็เลยเอาหุ่นหนึ่งทับหนึ่งอันเนี้ย ที่เดิมทีเคยเอามาโชว์แล้วในงานนิทรรศการแบบทั้งตั้งแต่สองปีที่แล้วครับเอามาโชว์อีกรอบหนึ่งนั่นแหละครับก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวผมเดินทางหาตึกก่อนมาชินจูกุทีไรไม่เคยจำการขึ้นจากสถานีได้เลยนะครับก็คือมาโผล่ที่ไกลเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเจออะไรดีๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ เอาละครับก็เดินมาถึงหน้าตึกแล้ว เห็นโปสเตอร์โปรโมทภาพยนตร์ คิเมสึโนะยาอิบะด้วย
Maybe we could go upstairs up into my room. Yeah, I like you.
เข้าตึกมาถึงครับ เราเจอ pop-up shop ของแบรนด์ Air to Cure ที่มาของชื่อเนี่ยเป็นการผสมคำและแนวความคิด Next Cure ตัวแทนที่หลงใหลในอนิเมะและมังงะ N Cure การข้ามพรมแดนสู่โลกกว้าง และ Air เนี่ยสื่อถึงความเป็นอิสระครับ ผลลัพธ์ของแบรนด์ที่ส่งผลแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมญี่ปุ่น และอนิเมะไปสู่สายตาของแฟนๆทั่วโลก ถัดมาเรามาเจออีกหนึ่ง pop-up shop ครับ อันนี้ของแบรนด์ A C O S คราวนี้เป็นงาน collab กับอนิเมะโซโซโนฟีเรนอีกแล้ว รอบนี้น้องๆมาในชุดธีม Animal สุดน่ารัก เรามาพูดถึงตัวแบรนด์ A C O S นี้กันครับ แนวคิดของเขาคือนำเวทมนต์จากอนิเมะสู่ชีวิตประจำวันกับโลกใหม่และแฟชั่นใหม่ A C O S เนี่ยโดดเด่นในเรื่องการผลิตสินค้า low use เกินกว่าที่จะเป็นของสะสมครับ ให้ความสำคัญกับแฟชั่นที่ใช้ได้จริงจากอนิเมะ
สวัสดีครับก็ตอนนี้ อยู่ที่ Ikebukuro นะครับ ก็หลักๆเลย จะมาถ่ายรูปกับ figure น้องมารินหนึ่งทับหนึ่งนี่แหละ <laughs> ภารกิจหลัก ก็เดี๋ยวกำลังเดินไป เดี๋ยวหาอนิเมะดีเคก่อนมากี่ทีถ้ามันออกจากสถานี แล้วมันคนละจุดก็ไม่ชิน <laughs> ต้องเดินหาก่อน
ก่อนที่เราจะไปชมแหล่งของเล่นย่าน Ikebukuro นะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศระหว่างทางเดินไปตึกอนิเมะที่จะมีการประดับธงนิทรรศการฮิคารุโนโกะหรือฮิคารุเซียนโกะครับ แต่งานนี้ผมไม่สามารถซื้อตั๋วเข้างานได้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมจะสามารถซื้อตั๋วเข้าหน้างานได้ไหม
เจอน้องแล้ว งานที่ตามหาทั่วอากิฮาบาระวันก่อน เจอแบบไม่ต้องจับด้วย เรียบร้อยครับ นี่นะครับร้านนี้ นี่นะครับร้านนี้
เราพามาเจอหุ่นขนาดหนึ่งทับหนึ่งน้องคิตากาวะมารินที่ชั้นหกตึกอนิเมะเรียกได้ว่าเดินหอบขึ้นมาเลยแต่ก็คุ้มครับ หุ่นน้องมารินเนี่ยได้นำมาโชว์ในโอกาสฉลองการฉายอนิเมะซีซั่นสอง เป็นโมเดลตัวกับที่เคยจัดแสดงในงานนิทรรศการหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ครั้งแรกครั้งก่อนเดือนสามปีสองพันยี่สิบสามแต่สำหรับผมที่เพิ่งมีโอกาสได้มาดูครั้งแรกถือว่าเป็นอะไรที่ฟินมากๆของจริงเนี่ยผิวเนียนสุดๆและความสดใสเนี่ยเหมือนน้องมารินมายืนอยู่จริงๆเลยครับท่านใดเป็นแฟนคลับน้องมาเที่ยวญี่ปุ่นอย่าพลาดมาหาน้องได้ถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันยี่สิบห้านี้เท่านั้น
โอเคครับเพื่อนๆก็ เสร็จภารกิจ ที่อิเคบุคุโระแล้ว เราเพิ่งเดินออกมาจากอนิเมะเลยนะ จริงๆอะตอนแรกมีความตั้งใจว่าอยากจะเข้านิทรรศการฮิคารุโนโกะแต่ว่าจองไม่ได้มันเต็มเต็มแบบยาวเลยอะก็เลยจะลองมาวัดดวงที่หน้างานดู เพราะว่าเคยเคยมางานเนี้ยเราไม่ซื้อบัตรใช่ไหมมันซื้อหน้างานได้ แต่สำหรับงานนี้ไม่ใช่ คือขนาดจะหมดจะหมดอยู่แล้วนะปกติคือมันจะฮิตช่วงวันแรกๆใช่ไหมหรือสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่สองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเป็นงานเนี้ยอีกห้าวันเนี่ยจะหมดอยู่แล้วนะแต่แถวยังยาวอยู่เลย ซึ่งผมเห็นแถวแล้วก็คือรู้เลยว่าอันนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่แบบซื้อบัตรหน้างานอ่ะเป็นคนที่เขาแบบจองคิวมาจริงๆอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็เลยคิดว่า อดดู <laughs> เพราะว่าจัดถึงวันที่สี่แอดจะกลับมาที่โตเกียวอีกทีนึงก็วันที่เก้านู่นเลย ก็อดดูจริงๆ <laughs> นะครับก็เลยถึงไม่ได้เกริ่นไว้ในคลิปเพราะคิดว่าน่าจะมีโอกาสแบบซื้อหรือดูไม่ได้มากกว่าโอเคครับก็เดี๋ยวจะหาอะไรทานแถวนี้แล้วก็ จะกลับไปที่อากิฮาบาระอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับไปซื้อของเล่นแล้ว เพราะว่ากลับไปร้านก็น่าจะปิดหมด ก็น่าจะกลับไปพักผ่อนก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบ อี พี ตามรอยอนิเมะ แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อย นะครับจะได้เจอกันอีกที อี พี หน้าจะได้มาดูว่า แอดจะมาตามรอยเมะหรือว่าจะมาพามาชมแบบอัปเดตของเล่นใหม่ๆแบบนี้อีกก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ดูถึงมาตรงนี้ ไปแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันครับ
ก่อนกลับผมแวะทานราเมงซุปหอยนางรมครับ เป็นสูตรชิโอะซุปเกลือผสมหอยนางรมจากฮิโรชิมา ให้รสสัมผัสเบาสบายหอมกลิ่นทะเลแต่ไม่มีกลิ่นคาวสำหรับผู้รีวิวหลายคนเนี่ยถึงขั้นใช้คำว่าเหมือนหอยนางรมเนี่ยกระแทกกลิ่นทะเลกระจายในปาก ท่านใดสนใจลองร้านนี้นะครับ สามารถมาทานได้ที่ชื่อมุคังอิเคบุคุโรครับ ใกล้สถานีตรงข้ามกับร้านเมลอนบุ๊กเลย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ